สวัสดีค่ะเด็กๆและท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับครูโบอีกแล้วอย่าเพิ่งเบื่อกันนะลูกนะ เรามาเรียนโดยผ่านช่องทางการเรียนแบบออนไลน์แบบนี้กันไปก่อนแต่ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นนะคะเรามาเจอกันที่ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลเมืองควนลัง หนึ่งของเราอย่างแน่นอนเลยค่ะแต่สำหรับวันนี้ครูโบก็จะมาให้เด็กๆเนี่ยได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับของใช้ประจำตัวเด็กๆที่คุณครูเตรียมเอาไว้ให้นะคะสำหรับการใช้ที่ห้องเรียนของเราที่ศูนย์ของเรานะคะซึ่งจะต้องมีของใช้ประจำตัวของใครของมันเลยนะลูกนะเราไม่ปะปนกันใช้ของ คน เดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวมาทำความรู้จักกัน ชิ้นที่หนึ่งก็คือ เป็นแก้วน้ำนะคะแก้วน้ำนี้นะคะคุณครูก็จะ เตรียมไว้ให้ลูก ที่ห้องเรียนเรียบร้อยแล้วและเราจะใช้ในการดื่มน้ำของตัวเองเท่านั้นใช้แก้วตัวเองเท่านั้นในการดื่มน้ำนะคะแปรงฟันเราก็จะใช้ของตัวเองโดยที่คุณครูจะทำสัญลักษณ์ไว้ให้เด็กๆชื่อแล้วก็เป็นภาพสัญลักษณ์อย่างเช่นภาพม้าลายนะคะคุณครูก็จะให้เด็กๆได้ได้ทำความรู้จักให้เด็กๆถือบ่อยๆทุกวันโดยแรกๆคุณครูจะเป็นคนหยิบยื่นให้กับเด็กๆเพื่อที่จะเด็กๆไม่สับสนช่วงแรกๆคุณครูเป็นคน ส่งให้ หนึ่งต่อหนึ่งก็คือ คนต่อคนอย่างเช่นน้อง มีตัง น้อง ฮาน่า น้องนาราคุณครูก็จะหยิบให้เองเพื่อที่จะเด็กๆไม่ต้องสับสนแต่นานๆลูกก็จะจำสัญลักษณ์ของตัวเองได้นะคะครูโบจะมีการจัดทำสัญลักษณ์ของเด็กๆให้ทุกคนพร้อมกับชื่อด้วยนะคะอย่างเช่นเหมือน ในหนังสือก็จะสัญลักษณ์ไหนของใครก็คือของคนนั้นนะคะลูกต่อไปชิ้นต่อไปนะคะแปรงสีฟันซึ่งแปรงสีฟันนี้ก็เหมือนกันนะคะเราใช้ของคนใดก็คนนั้นอันไหนก็อันนั้นโดยที่คุณครูก็จะทำการ ติดสัญลักษณ์พร้อมกับชื่อให้เด็กๆนะคะลูกต่อไปมาดูชิ้นต่อไปกันค่ะผ้าขนหนูนี้ของเรานะคะอาจจะเป็นสีเหลืองของเด็ก ที่อยู่กับคุณครูเมื่อปีที่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ยัง อยู่ที่เด็กๆ อยู่ที่ผู้ปกครองนะคะ ผ้าขนหนูคุณครูให้กลับไปนะคะ ให้กลับไปปักชื่อและ ค่อยนำมาเมื่อตอนสถานการณ์ดีขึ้นสำหรับน้องๆเด็กๆที่มาอยู่ห้องคุณครูโบใหม่นะคะ ผ้าขนหนูทางคุณครูประจำชั้นก็ได้ส่งมอบส่งมาให้คุณครูแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ อยู่ที่คุณครูแล้วนะคะ ของห้องอื่นก็จะเป็นสีอื่นไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เราก็อารุ่มอร่วยกันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆได้จำสัญลักษณ์ของตัวเองโดยที่คุณครูเนี่ยก็จะ ติดสัญลักษณ์ให้ที่แขวนผ้าขนหนูที่แขวนแก้วที่แขวนแปรงสีฟันผู้ปกครองไม่ต้องกังวลนะคะ ในส่วนตรงนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น แป้ง ซึ่งแป้งนี้เราก็จะใช้ในการ หลังจากล้างหน้า ทาแป้งจะได้หน้าขาวๆสดชื่นกันนะคะลูก เราก็จะมี ให้ที่ โรงเรียน ซึ่งคุณครูก็จะเตรียมไว้ให้เด็กๆเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมสำหรับของใช้ส่วนตัว เด็กๆใช้ร่วมกับคนอื่นได้ไหมคะลูก ไม่ได้นั่นเองนะคะ และคุณครูก็ได้ทำการ ติดชื่อ พร้อมกับสัญลักษณ์ เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสัญลักษณ์ของตัวเองว่าเป็นภาพอะไรให้ลูกได้จำว่าภาพนี้ก็คือของตัวเอง แต่ตอนแรกๆคุณครูก็จะเป็นคนจัดการให้กับลูก ซึ่งจะต้องหยิบแล้วบอกว่านี่ของลูกจะทำอย่างนี้จนกว่าประมาณ สองหรือสามอาทิตย์จนกว่าเด็กๆเนี่ยจะจำสัญลักษณ์ของเด็กๆได้นะคะ หรือจนกว่าที่ครูโบดูแล้วปล่อยให้เด็กๆหยิบเอง อ้าวน้องนารามาหยิบสิลูกของลูกอันไหน เมื่อลูกหยิบถูกโอเคไปเข้าแถว คนอื่นก็จะคุณครูก็จะมีวิธีการของคุณครูเพื่อที่จะดูสังเกตว่าเด็กๆเนี่ยจำสัญลักษณ์ได้ไหมคะสำหรับวันนี้ก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ ส่วนตัวของใช้ประจำตัวและก็สัญลักษณ์ของตัวเอง เดี๋ยวคุณครูก็จะให้เด็กๆได้ทำความรู้จักเกี่ยวกับสัญลักษณ์ของตัวเองต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ